ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จะมีการแจกเงินพิเศษ หนึ่งพัน บาทบัตรคนจน ซึ่งแจกตั้งแต่เดือนตุลาคม ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมจริงไหม นี่เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมานะครับ ก็จะบอกกับคุณผู้ชมว่าสตังค์ไปเช็คมาแล้วเป็นข่าวปลอมครับ ในเดือนธันวาคมวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ คนที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายปกติยังได้แค่ สามร้อย บาทเหมือนเดิมสำหรับเงินรูดซื้อ จะมีเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ที่เพิ่งใช้บัตรครั้งแรกเนื่องจากว่าผ่านอุทธรณ์และไปยืนยันตัวตนนะครับ จะได้รับเงินย้อนหลัง มีเท่านี้จริงๆ หากใครใช้บัตรปกติอยู่แล้ว จะไม่ได้รับเงินพิเศษแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครไปดูข่าว YouTube หรือ TikTok ช่องไหนบอกว่าจะมีการแจกเงินพิเศษ หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนธันวา นั่นเป็นข่าวปลอม อย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่อนะครับ อยากดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะตามแต่ข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ